กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะ ใครอยากได้ขนมไทยนะคะ น้องสาวโซ่ลงให้แล้วนะสำหรับขนมไทยนี่นะคะ S ตัวใหญ่นะ พี่ๆแม่ๆจ๋ารีบเข้าไปเอากันได้นะคะ หนึ่งสามหลุดนะคะ สูตรเจ็ดมาเด้งๆโหในบ้านเข้าเด้งๆเลยนะคะ เก้าแปด สองหนึ่ง สามหกเข้าตัวกลับนะคะ เจ็ดสามหลุดในบ้านนะมีเจ็ดสามนะคะ เจ็ดศูนย์สองเจ็ดนะคะ ใครรูดเจ็ดอะเนาะสุดซอยเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ ขนมไทยนะคะ น้องสาวโซ่ลงให้แล้วเนาะสำหรับในบ้านเผื่อใครอยากได้นะคะ อยากได้ขนมไทยนะคะนี่นะคะเข้าไปเอาได้นะคะ เป็นแนวทางฟรีนะพี่พี่แม่แม่จ้ะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ศูนย์หนึ่ง สองห้า สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าเก้า อย่าลืมหกห้านะคะ ตามอีกวันหนึ่งนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า